และตัวสุดท้ายทุกคนเขาเลือกเฟอร์ดินานด์เพราะเฟอร์ดินานด์เป็นวัวกระทิง ฉลาดกว่า
เฟอร์ดินานด์
เป็นวัวกระทิง
ริโอเฟอร์ดินานด์น่ะ
จากเรื่องเฟอร์ดินานด์นี่แหละ เป็นวัวกระทิง
อ๋อ มันเป็นวัวกระทิงเหรอริโอเฟอร์ดินานด์
ใช่
พี่เรียกว่ามันเป็นกองหลังของแมนยูไหม
ไม่ใช่ครับ มันชื่อเฟอร์ดินานด์
ไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อ
เฟอร์ดินานด์เป็นวัวกระทิงที่ฉลาดที่เยอะสุด
ใช่ไหม
ทำไมเอปิโรถึงเลือกเฟอร์ดินานด์
เฟอร์ดินานด์อ๋อเฟอร์ดินานด์
เป็นวัวกระทิงที่ใหญ่ที่สุด
เพราะว่ามันแข็งแกร่ง
แข็งแกร่งกว่าอยู่กับนีน่าที่เขาเคยเลี้ยงให้มัน เขาเอาแครอทให้เธอเอาแครอทให้มันกิน
ใช่
ตัวลงเป็นสัตว์ป่าหรือเป็นสัตว์เลี้ยง
มันเป็นสัตว์ป่า
เป็นวัวกระทิงที่อยู่ในประเทศแมดริด
แมทริก
มันเขาพูดอังกฤษหรือเขาพูดเป็นไทย
เขาพูดเป็นไทยครับ
พวกเขา
เพราะว่าไทยเอามาแปลแล้วไง
ใช่เพราะว่าขี้เกียจแปลเป็นอังกฤษมันไม่ได้เรื่องเนาะ
ใช่
ถ้าแปลอังกฤษไม่ไหวค่อยพูดเป็นไทยหมดเลยเนาะ
ใช่
พวกเขาไม่คิดเลยว่าเฟอร์ดินานด์จะแข็งแกร่งที่สุดเลยเนาะเป็นวัวกระทิง
อืม
แต่แมนนี่แรงกว่าใครชนะฮอตตันช้างกับแมนนี่เป็นแมมมอส
แมมมอสชนะเพราะแมมมอสตัวใหญ่มาก
ว่าแมนนี่เป็นช้างแมมมอสจากการ์ตูนไอเอจใช่ไหม
ใช่ แมนดี้
พาเลโอโทดอนตัวนี้เป็นช้างโหดมากไหมพาเลโอโทดอนตัวนี้
โหดมาก